อุโตุกตางมือก <right> ็ได้แล้วไปตู้อเอใหญ่ได้ไปตู้เฮ่อคนทรงคนทรงและคนหามาให้ในลำบากคนมยกนทรเนีงคุณนปรงและคยขยมาให้ในลยบัง ខ្ញុំសូមអរធិណីគុណព្រះគុគ្យសੰធោព្រះគោន្យគមនុប្រះពុទ្ធកសពោព្រះសម្មនាកដំព្រះសហារិយមេត្រីខ្ញុំសូមអរធិណីបារមីគុណលោសាខ្ញុំសូមអរធិណីបារមីគុណលោទួងខ្ញុំសូមអរធិណីបារមីគុណលោកដំខ្ញុំសូមអរធិណីបារមី โยโบเตโยวดาเอ็นพรหมยมมะรีเทวดาทั้งอ๋องทั้งหลายได้สิทธิจันทรัตเจ็บดัดณក្នុងสาคุลโลกญาณสมฤทธิ์เนี่ยบารไมเมกังรีทั้งอ๋องทั้งหลายថ្ងៃนี้โกนเจ้าគេบ้านรีบถวายแม่นแต่งแผ่ชื่อมนุสลาบ้านรีบถวายครูบาจารย์สาธุนะโมตัสสะภิกขเวตะอะระหังตะสัมมา សម្ពុទ្ធសាណេមោតសាភិក្ខវតោរាទុសមាសំពុទ្ធសាណេមោតសាភិកវេតោអរហតោសមោសម្ពុទ្ធសាសាទុសខេតិបញ្ចិញទេវតានព្រមណៅចកាមាជាដំសវ័នសអរំចមូអុឫភុជងៃជងប់សំគុលចមូអុអុពួកអុជោកខ្ញុំជាកិរិ ਤੀ ខដររទេតប្រយរះសា วิจจโสมออิต <teaching> ิจันทลิเควิมาเนนอกะนองอากาศเมียนเกทไลย์มนต์ทวีวเมปะปฤกจังยกจังថ្ងៃจ้อมอออิติผัวทไลย์ดอลขยมทีเประทิชะคาเมจัมภูเทวีพฤศาเจปริวัลกวลนอกะตามกวลตุ่ยพมตามพรหมจเลสตื้อสาสอบกรบเมวะตุหิเกเตนอกะนองตระกสะเร่ เมนเต tengah ยอบโนตึรือពួកអុយជោគប្រសពទាំងថ្ងៃទាំងយប់បាវផលបម្រើភุม마ប្រកັດរဲលនៅសន្ត្រតគ្រប់ទិញណែណែទាំងខ្ញុំមនុស្សឋ័ពងចលៈឋលៈវីសមេខ្ញុំសម័កជាទេវតារဲលនៅសន្ត្រតនោះឯងនៅអរចតឹងតៀងបឹងខ្លងទឹទួយសំផងណូប្រេយព្រឹក្សា นวมะมังสะมะติยัพกะปูหังกะเนยักขะคันธัปปะนาคายะสาปุนเตือนกะรุกะนาคาพิยะกรุตนาวนาพิยะเนยอนุกรณีเตือนวินิยัจฉัยเตอุททันตาอะเตงเทวดาอัยชัมโมกำโนมอช่วยกำจัดบำบัดศัตรูครอบจรากดองพลุกำเบียดเบียนบ้านสันติเกยังมุนิวรวาจนะัง กรอบตำบลมหาราชัยมีม่วนศักดิ์สิทธิ์ฤทรามจุลหมอกดาลสถานสํานักเน่ปราชโดยด้วยเจติยสัมภิยบารมีเทวดาอ้อยใจผู้ทังไรปฤณิเศษสอสบายสรวลสาถาวเมตะตะยะสวนะกาโลอยังปตันตาขยงสมถิเทวดาอมติงเทวะเวจังอภภโภเจโนกรังจักรวรรดิผู้เราบรมครูหลอกกะดำเนาะในทังไงเนี่ยทังไงเจีย គូនចៅពីបានរៀបព្រលិជើមលូស្លាម៉ូទួតថ្វាយលូអោក៏សុំអោយលូអោចោះម៉ូបើកជោគបើកលៀបបើកមកបារមីឲ្យគូនឲ្យចៅឲ្យគេមានជោគមានលៀបផងលូអោ ត <San> ន្តុဣទីរង្គិបាចគង្គឧបាទាធិយាណង្គុតានិមិតੰឧបណង្គោនទីទីទីរង្គិបាចគង្គឧបាទិយាណង្គធម្មលិមិតੰឧបណង្គោនទីទីមិតੰឧបណង្គោនទីព្រុទ្ធោបង្កើតបើកមហាបរមីធម្មបង្កើតបើកមហាបរមីសង្ឃោបង្កើតបើកមហាបរមីបុត្តោបង្កើតបើកមហាជោគមហាលៀបធម្មបង្កើត បើកមហាជោមហាលៀបសង្ឃោបង្កត់បើកមហាជោមហាលៀបដូចនមោពធិយាអាយាអាចាហិនមោវន្តាមីสาธุสาธุនមោតេយ្យនមស្កសវនមោពធយោនិនីសិសិសំសំបតិសាមីពុទ្ធំតំវកសរអាចារោបទោនមោតេយ្យទីពិសាសង្ឃមីពុទ្ធាសង្ឃវីចិជេរុនិចិជេរុនិចិជេរុនិអាសាធុគុណលោកអោយពួរគុណចៅតក្យតជុំ เจลอาศอกสบายกูดเจ้าได้ที่บ้านอยู่เพลเชอร์บัวถวายตวยเจลรัวสีเมียนบ้านรัวสีเมียนเกิดอายุเวโนสุขังคลังสิทธิเจบวันกุเมโทเมธลาทไลตึบเตียงพบไตรเกษมสารสาโตเปรพุทธรัตตาเปรโทเธเนเปรอสงโอปูเปอินซับสไครบเปนเรยบวเปอินโอปูเปปรมออยเจเทวดาออยศอกเสเดสาธุอ้อมที่วาตปติอาทิตโยสีหาราตมะโนมะโยจันโทปนรโสสมโณโมโชติ ระโสยาโตสัพเพชนาพหูชนากระพเนิโดยองใจยักทะเมนฤริโปรดอาเมน,นสงาราศีโดรุกไฮอินบรองจัดอังกปัวโดยดวงแกวเมนพนมยุคพลตรด้วยเดชะบารมีหลวงปู่กาดำผู้ทรงฤทธ์ลูกหลานข้าพระเจ้าจะนึกคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถน,า,นาการระบาดนี้ด้วยเทินสาธุโอมประสิทธิเมโอมประสิทธิเมโอมประสิทธิเม อ่อยบานสำหรับพัลลุจิพรฒนาสาธุครับก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับเสียงไม่รู้ไปไรขอโทษนะครับก็ขอบคุณทุกคนเอฟซีทุกคนนะครับที่ฝากให้ผมได้ซื้อผลไม้มาซื้อผลไม้มาถวายนับกับองค์ผู้เจ้ากาดำนะครับแล้วก็มีฝากหมาบลูมาด้วยนะครับด้วยนะครับหลายๆคนนะครับก็ ได้ฝากมานะครับแล้วก็ฝากให้ซื้อผลไม้ก็มีนะครับวันนี้ผมก็ได้ทําตามให้แล้วนะครับก็มาถวายองค์ปู่เจ้ากระดำนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมารอดูปู่ว่าจะคุยอะไรต่อไหมนะครับวันนี้เมือเร็วกทีบาลเด้ยบัรโมโซนเจ็ดเราเนาะโมเจ็ดเนี่ยใหญ่ใหญ่เน็บไว้ตรงไหนเดี๋ยวไม่ ม่ต้องตามยายแล้วเดี๋ยวตามตรงนี้หละผ้าขาวอยู่ยบนะตะกร้าหนูไปสร้างเมือไหมฮด,ดักกรมเคยดีดักกรมอะบัทาดิสักธาบานตรทุ่มเงินเมียน,นกับอนอนฝันมันใหญ่ติไม่พูดเราภาษาไทยพูดภาษาเขมรดีกว่า <laughs> นอนฝันปลาฝันเห็นปลาฮอยายฝันเห็นปลา ออ๋ลูกครูก็คืออาจารย์ลูกครูคืออาจารย์หยุดซอบคือฝันหยุดซอบก็คือฝันเทรคคือปลาเทรคคือปลาปลาคือห้าปลาปลาปลาคืออะไรห้าหกอันนี้ได้กินเป็ดเห็นไหเป็ดยายยายไล่ไปไรเป็ดไล่ปลากระห่าไหมห้าแต่อาจารย์บอกอะาาจรย์ดไ้ปลากับเปป็ดลาบด มาตัวเก่าเดี๋ยรอให้เขากินคลูกลินมาแพ่รมก็ดีเดี๋ยวเขาเคียนให้เลยใช่ไหมยายเนาอะ <c oughs> ยายมานั่งเฝ้าตั้งนานยายพึ่งได้ไปเรามานั่งเฝ้าเอาผลไม้มาให้เราไม่ได้ <c oughs> เป็นไปไม่ได้หรอเรืเ่อยๆมันจะดับอีกแล้ว บวกกจำหรอบวกกจำห้าบวกสองเป็นเกือหกบวกก็เราห้าสองห้าสองหกอีกเสียงน่ออยงงนี้นี่นะเดจะลูกรูจะทำาหกเกจะตรอดีเกิเก้มุ่นกับสวยห้าสองบวกกันเป็นเกิดบวกหกเรืองกางต้องมาห้าสองหก คือมาห้าสองหกเออก็เลยบวกไว้รอไงเลยบวกไว้รอบวกไว้รอก็ได้หกได้หกหกมากจริงจริงมาจรจริงห้าสเป็นเจ็ดตามนี้สองหกเป๊ะเปะมาเป๊ะเป๊ะเราตามฟันเลยเดห้าสองหกล้าสอ วางมือกูาแล้วไปเติม hơi ใหญ่ๆไปเติม hơi ใหญ่้างั้นนี emperor, tamanho, Tah, ่ฉะนั cioè, ้นฉะนั้นคือฉไหนฉะนั้นคือฉไหนจังสีติจังสี คคคครครครรัััับบบบผมสวัสดีครับไหมครับขอบคุณแบบครับโชคดีเด้อโชคดีเด้อมาเรียนเรียบ,บ,บมาเอาอันนี้แหละให้ไป kan, kerana kita akan จบแค่นี้อ,อ,อะไรนะจบแค่นี้ไปเกี่ยวกันน้นะหืนบวกอืมเกันออบัน <c oughs> จราบไปนะครับตอนแรกคือบวกอย่างนี้บ,บวกรอบวกรอบวกไว้ <c oughs> พอพอจุดไปก็ได้ ้าสองหกจริงๆตามที่ตามที่บวกไว้เลยอันนี้เลขฟันบูฟันไว้รอแล้วอันไี้ฟันันไวรอฟันรอครับแล้วก็มาจุดแล้วก็มาจุดออกตามตามผันจุดเสร็จก็ยังออกเหมือนวันนั้นอีกหลักวันที่เราวันที่เราทำวันแรกวันแรกอย่งไถ้าให้วันแรกอันนี้ไม่แน่นะครับเขียนว่าห้าสองห้าบวกสองอันนั้นก็ห้าสองตรงนั้น สองบวกสองบวกเจ็ดเท่ากับเจ็ดแล้วก็บวกหกมาบวกหกบวกไว้ก่อนนีกบวกไว้ก่อนบวกไว้รอเป็นสิบเอ็ดแต่รูก็ให้ตัวนี้นะอหกสองกับหนึ่งหนึ่งหกสองกับหนึ่งอันนั้นก็ปิดไว้หรือมันมันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้แต่อันเนี้ยคือคือคุยกับผมคืนวันแรกอืที่เป็นคืนวันฝันคุยกับผม แต,แต่อันนี้อันนี้คือตรงใจโดนใจตรงใจก <c oughs> ็เลยเปลี่ยนมาเป็น5้าสอกไปเลยห้าสองหกกับหนึ่งหนึ่งแต่เน้นไม่เน้นหรอกได้แต่ไตปจับอา